ต้อนรับปีใหม่ค่ะ ด้วยการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำถือเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะว่าเป็นมาตรการสำคัญทีเดียวนะคะ ที่มีผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของแรงงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ กลุ่มที่มีรายได้น้อย แต่แรงงานในพื้นที่ไหนได้ปรับขึ้นเท่าไหร่ วันนี้ Data Connect กับออมสุภนิดาจันมูลจะมาเล่าให้ฟังค่ะ มีผลบังคับใช้มาแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 68 ที่ผ่านมาสำหรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ปรับเพิ่มขึ้นในอัตราวันละ 7 ถึง 55 บาท เฉลี่ยร้อยละ 2.9 โดยมีอัตราสูงสุดคือวันละ 400 บาท อัตราต่ำสุดคือวันละ 337 บาท จากเดิมอัตราวันละ 330 ถึง 370 บาท โดยปรับเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรายวันตามนี้เลยค่ะ วันละ 400 บาทสำหรับพื้นที่ที่มีปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างหนักนะคะ ใน 4 จังหวัดและ 1 อำเภอ ก็จะมีฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ภูเก็ต และอำเภอเกาะสมุยที่สุราษฎร์ธานี เป็นพื้นที่นำร่อง โดยปรับขึ้นนะคะวันละ 30 ถึง 55 บาท ขณะที่เชียงใหม่และสงขลานะคะ ขยับขึ้นวันละ 30 ถึง 35 บาท เป็นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 380 บาท สำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวม 6 จังหวัด ปรับขึ้นวันละ 9 บาท เป็นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 372 บาท ส่วนอีก 67 จังหวัดที่เหลือนะคะ ปรับขึ้นวันละ 7 บาทนั่นเองค่ะ โดยการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้นะคะ จะทำให้ลูกจ้างได้รับประโยชน์ถึง 3,760,697 คนเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราไปดูฝั่งของภาคธุรกิจกันบ้าง ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในรอบนี้เนี่ยอาจทำให้ต้นทุนแรงงานของธุรกิจปรับเพิ่มเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2% โดยกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ แต่อาจทำให้อัตรากำไรธุรกิจลดลงนะคะ แล้วก็คาดอีกว่าจะกระทบภาคธุรกิจที่ใช้แรงงานทักษะน้อยในสัดส่วนที่สูง เนื่องจากธุรกิจเหล่านี้เนี่ยก็มักจะจ่ายค่าจ้างอิงตามค่าจ้างขั้นต่ำ แต่ธุรกิจไหนไม่ได้รับผลกระทบล่ะ ธุรกิจใหญ่นะคะที่มีการจ้างงานแรงงานวิชาชีพที่มีระดับค่าจ้างสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ รวมถึงมีการใช้เทคโนโลยีทุ่นแรง อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากนักนะคะ นอกจากนี้นะคะอาจทำให้เกิดการปรับโครงสร้างแรงงานค่ะ เช่น ปรับไปใช้เทคโนโลยีทดแทนแรงงานเพิ่มขึ้นนะคะ โดยแนวโน้มเนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำในปี 2568 ของไทย เทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นไปตามนี้เลยค่ะ มาเลเซีย 12.6 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน ประเทศไทย 10.4 ดอลลาร์สหรัฐต่อวันนะคะ ประเทศอินโดนีเซียค่ะ 6.6 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน พอมาที่ประเทศสุดท้ายนะคะประเทศเวียดนามเรามาดูกัน 5.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อวันค่ะ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครั้งนี้นะคะ แม้จะยังปรับขึ้นเป็น 400 บาทได้ในบางพื้นที่เท่านั้น แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล จะมุ่งเน้นสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานและการเติบโตของเศรษฐกิจ แม้ต้องเผชิญกับความท้าทาย รวมไปถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่าถ้าหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จ ก็จะทำให้สามารถขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆ ทั่วประเทศได้ในอนาคต เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยทุกคนแบบเท่าเทียมกันค่ะ ชอบเรื่อง Data แบบนี้นะคะ อย่าลืมที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Data Connect นะคะ หรือว่าคลิกไปที่ www.nbtconnect.com คลิก Data Connect ได้เลยค่ะ